เติมคำตอบ มีรูปมุมมาให้ ให้บอกชื่อของมุม ให้สังเกตมีตัวอักษรอยู่สามตัว D M S ให้สังเกตตัวอักษรสีแดง ก็คือตัว M จะอยู่ตรงกลางนะคะ ในการอ่านชื่อเราสามารถอ่านได้สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือ D M S ให้สังเกตตัวสีแดงจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วใส่สัญลักษณ์มุม ทางด้านบนตัว M ค่ะ ต่อไป อีกแบบหนึ่งก็จะอ่านได้ว่าเราจะสลับที่กันระหว่าง D กับ S นะคะ เราจะอ่าน S ก่อนค่ะ ก็จะได้ว่า S M D สังเกตตัว M สีแดงจะอยู่ตรงกลางนะคะ ใส่สัญลักษณ์มุมบนตัว M ค่ะ ในการอ่านชื่อมุมทั้งสองชื่อนี้ ก็คือมุมเดียวกัน สามารถตอบชื่อใดชื่อหนึ่งก็ได้ หรือตอบทั้งสองชื่อก็ได้ ก็คือมุมเดียวกันนะคะ ถูกทั้งสองชื่อค่ะ ต่อไป จุดยอดมุมก็คือจุดที่มีอักษรสีแดง ก็คือจุด M แขนของมุม เราจะดูจากตัวอักษรสีแดงไปยังหัวลูกศรหนึ่งข้างไปทางตัว D ก่อนนะคะ เราก็จะอ่านได้ว่า รังสี เอ็ม ดี แขนของมุมมีสองแขนนะคะ แล้วจากตัว M ไปหาตัว S ก็จะอ่านได้ว่า รังสี M S หัวลูกศรอยู่ทางตัว S เหมือนกับในภาพนะคะ